จ้าสวัสดีจ้าเพื่อนจ้า นี่พามาเล่นตรงไฮ่ตรงนาคือเก่าพี่น้องแต่บ่มีบ่มีนาเด้อพี่น้องมีแต่น้ำจ้ะ <laughs> นี่ถนนนี่จ้ะพี่น้องถนนนะคะนี่ถนนนะคะดูน้ำท่วมไปหมดเลยจ้า เบิ่งจ้าน้ำท่วมฮอดเถียงนาจ้ะพี่น้องจ้า เถียงนาน้ำก็ท่วมนะจ้าท่วมมาเมื่อจ้ะพี่น้อง นี่โน่นเถียงนาจ้ะนี่ขนาดโน่นเถียงนาจ้ะพี่น้อง มันยังท่วม ปุ่นจ้ะถนน เขาบ่ต้องถามหาจ้ะพี่น้องจ้ะ ข้าวไม่ต้องถามหานะจ๊ะ น้ำเยอะมากเลยพูนจ้ะแล้วมันไหลลงมาพุ่นจ้ะ จาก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 ลงมาโอ้ยพี่น้องเอ้ยไหลคักไหลแน่ไหลคักไหลแน่ ลงไปถนนนี่จ้ะพี่น้องนี่จ้ะ นี่ถนนนี่จ้ะนี่ถนนจ้ะ เอ้ยไหลคักไหลแน่ไปไม่ได้จ้ะว่าจะข้ามไปทางนี้จ้ะพี่น้องว่าจะข้ามไปว่าจะขี่รถน้อยมาว่าจะข้ามไป ทางพุ่นจ้ะนี่จ้ะ นี่ก็ถนนมาตะบ้านจ้ะท่วมไปหมดแต่ว่าจะขี่รถน้อยไฟฟ้าคันนี้เดี๋ยวจะไป มันนี่ก็สิไปไม่ได้แล้วจ้ะมันจะซัดนะจ้ะเนาะ โอ้ยท่วมคักท่วมแน่หน้าฝนจ้ะเนาะ น้ำท่วมจะหน้าฝนจ้ะ รอการระบายจ้ะมันสิระบายได้ไงบ่เนาะมาท่วมคักกับแม่แต่ปีนี้พี่น้องเอ้ยละมึง ท่วมฮอดโนนเถียงนามันธรรมดาพี่น้องจ้ะอันนี้คือโนนเถียงนานะจ๊ะ ท่วมหมดเลยจ้าโอ้ยถนนจ้ะนี่ถนนจ้ะ บ่เคยท่วมบ่เคยเป็นจังซี่จักเทื่อจ้ะพี่น้องจ้ะ ไม่เคยท่วมถึงขนาดนี้สักทีนะจ๊ะเมื่อวานก็ท่วมหน่อยๆจ้ะมื้อนี้แห้งหลายก็เก่าเพราะเมื่อคืนนี่ฝนตกจ้ะพี่น้อง ฝนตกหนักมากแรงมากจ้ะเมื่อคืนจ้าจำนี้แหละจ้ะเพื่อนๆจ้า สวัสดีนะคะ